เมื่อเรามีเป้าหมายนะคะ เราจะมองเห็นโอกาสค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่ถ้าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมาย เราจะมองไม่เห็นโอกาสอะไรเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะคะ พี่เจ้าของรีสอร์ทนะคะ ที่อยู่ที่ระนองนะคะ แล้วพี่ก็เลยเอ่อแล้วครูก็เลยสอบถามเขานะคะ ว่าที่มาที่ไปเอ่อแบบเขามี passion อะไรนะคะ ในการทำรีสอร์ทนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ทำงานประจำนะคะ อยู่เป็นแบบธนาคารแห่งหนึ่งเนาะ แล้วทำงานมาประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ก็ ก็ไปเจอแฟนคนนึงนะคะ แล้วก็เกิดแบบ passion นะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่เขามาอยู่ที่นี่คือเขามาเที่ยว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบสถานที่นี้มากๆนะคะ ก็คือจังหวัดระนองนั่นเองนะคะ คราวนี้เขาก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้พื้นที่แถวๆเนี้ย อยากมีบ้านตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ในการที่จะมาอยู่แบบริมทะเลแบบสวยงามอะไรอย่างงี้นะคะ และนั่นนะคะ ก็เลยพอเขามีเป้าหมายแล้วเนาะว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะสร้างบ้านอยู่ตรงที่แบบเนี่ยทะเลตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาชอบเนี่ยมันก็เหมือนกับเขาวางเป้าหมายของเขาไว้แล้วค่ะว่าเขาอยากได้อะไรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองเห็นโอกาสต่างๆ เขาก็เริ่มเริ่มแบบไปหาข้อมูลว่าแบบเออตรงนี้มีใครขายที่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพยายามพาตัวเองนะคะ ไปหาโอกาสต่างๆ จนในที่สุดเขาก็ได้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของคนที่เขามีเป้าหมายและลงมือทำค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เรามีเป้าหมายนะ เราจะมองเห็นต่างๆ มันเป็นโอกาสได้เลยอะแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิตอะค่ะ คุณจะไม่เห็นแม้กระทั่งโอกาสถึงโอกาสมาเตะหน้าคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว แต่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะรับมันไว้ไปทำไม เพราะคุณไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเนี่ย มันคือความต่างกันนะคะ ระหว่างคนที่มีเป้าหมายกับคนที่ไม่มีเป้าหมายนั่นเองค่ะ และถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาทีก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ